โอเค ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ย GM แจกแล้วนะครับผม เฮ้ย จะลืมเข้ามาเอารับกันนะ เดี๋ยวผมรับให้ดูเลย ได้ทุกตัวนะครับผม เฮ้ย เกินไปเปล่า
Fire rages.
เดี๋ยวผมใส่สกิลก่อน ลองเล่นโคโน่สักตาหนึ่ง เฮ้ย โห นี่มันซอง อันนี้เนี่ยต้องเป็นเหมือน AK นะครับผม AK มังกร ต้องอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผม ถึงจะได้ What the fuck ไปแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้เนี่ยเขาแจกตัวละครแล้วนะครับผม ไปแล้วนะผม สวัสดีครับ